สองค่ะ อีกท่านหนึ่งมาบอกต่อเลยค่ะว่า เวลาไปร้านสะดวกซื้อรู้สึกไม่มีที่ยืนเลยค่ะอ๋อไม่มีที่ยืนไม่ขาดนะลูกนะเขาเป็นผู้ชาย คนเยอะแยะรออาหารเวฟแฮชแท็กรอนานๆของเวฟต้องรอนานๆ เออช่วงนี้เพลงกำลังมาแรงใช่ไหมคะ ตอบครู ว่าเมื่ออ่านอย่างนี้นักเรียนรู้สึกอย่างไรคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนคิดยังคิดยังคิดแล้วมาดูโจทย์มาดูโจทย์เริ่ม ข้อที่สอง หากคุณเป็นหนึ่งในทีมบริหารร้านสะดวกซื้อโอเคไหมคะ ได้เห็นข้อความในทวิตเตอร์นี้ติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งและกำลังเป็นที่นิยมคุณจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนักเรียนตอบครูชื่นใจ ว่านักเรียนจะเลือกข้ออะไรหนึ่ง ก็เพิ่มงบประมาณจ้างพรีเซนเตอร์ชื่อดังเช่นคุณครูรัก นี่ครูเองจ้างครูเลยพรีเซนเตอร์ชื่อดังเข้าใจไหมลูกหุ่นครู slender หน้าครูสวยเข้าใจไหมลูก มาจำลองเหตุการณ์พูดคุยเล่นกับเพื่อนหรือเล่นโทรศัพท์ขนาดยืนรอเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดีทางการตลาดนะ สองโลกก็เพิ่มจำนวนไมโครเวฟไปอีกสามเท่าตัวไปเลยสิคะ สามลูก จัดสถานที่รับรองเป็นสัดส่วนเพื่อลดการเกะกะขวางทางของผู้ใช้บริการท่านอื่นๆ ข้อสี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมที่มีส่วนร่วมโดยให้ลูกค้าเสนอไอเดียแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อชิงรางวัลสำหรับสามไอเดียที่ผู้โหวตสูงสุดนี่มากที่สุดและเราจะเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้จริงรอดไหมรอดนักเรียนขาตอบครูชื่นใจปัญหาที่เกิดขึ้นของคนสองคนที่ทวิตคืออะไรลูกตอบครูคือ อ่าดังนั้นเกิดปัญหาหรือไม่เกิด เกิด